สวัสดีครับ พบกับ YONJUNG Channel นะครับ วันนี้นัดทีมงานมาทานข้าวนะครับ ที่ร้านยัมมี่เฮาส์นะครับ เดี๋ยวกำลังรอทีมงานมาสมทบอยู่ครับ ประมาณ สักสิบห้านาทีนะครับ ประมาณสิบสาม สิบสอง สิบสามคนนะครับ ครับได้เวลาห้าโมงแล้วครับ ร้านเปิดห้าโมงโอ้แขกเหลือโอ้แมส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 ก่อนแมสใส่แมสก่อน ครับตอนนี้รอคิวนะครับเนี่ยเข้าได้ละนี่บรรยากาศข้างในร้านยัมมี่ยัมมี่นะครับ ร้านอร่อยนะครับ ตีนไก่ตีนไก่ตุ๋นนี่อร่อยมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกินนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ
ติ่มซำอ่ะ
ไม่มีติ่มซำเหรอ
ไม่มี มีแต่ มีแต่อาหารธรรมดา
เราสั่งเอาไม่ได้เหรอ
ไม่มี ไม่มี มีแค่ตามเมนู
อ๋ออดซะแล้วอาหารติ่มซำ
อ๋อมันก็เหมือนตามเมนูที่หนูไปกินที่ร้านนั่นแหละ อ๋อ
ขณะนี้ก็
คนเยอะกินได้อยู่
สองคนปรึกษากันกำลังดูเมนูกันนะครับว่า
ข้าวผัดอะข้าวผัดข้าวผัดอร่อยอยู่ครั้งที่แล้ว
จะกินอะไรกัน นะครับ
Wrap and rice bread fried rice เออดักข้าวผัดอันนึงแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวผัดอันนึง
มาแล้วครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ มาทีมงาน
นั่งเลยนั่ง
มารอ
I seen you walk. I seen you five minutes ago. There's someone walking around the parking lot.
เฮ้ยอ่า
Yeah, you sure come the right place.
ไอ้ซีไหม
I gotta go to the restroom. ไม่มีติ่มซำเออชอบสั่งไอ้นี่ไหมอยากอยากอยากกินไอ้นี่คืออะไรเป็นแบบเป็นเหมือนหม้อไฟเหรอ sizzling pot
ครับได้โต๊ะแล้ว มีพนักงานนะครับไอ้เนี่ยโอ้โต๊ะใหญ่สิบสองคนนะครับ โอ้ my god เออเราอยู่ตรงนี้ดีแล้วมันบัดย้อนแสง
Yeah.
How many chairs?
Twelve.
นะครับทีมงานเรามาแล้วครับ อ้าวมาแล้วเด็กๆก็มา มากันครบหรือเปล่าครับมาแล้ว come on สวัสดีครับ
Oh yeah.
ไม่มาครบแล้วนะครับเรากำลังสั่งออเดอร์กัน มาครบ
โอ้เมื่อกี้เขาถ่ายรูปด้วยกัน
คู่เลยครับ
กอดกันกัน
แล้วอะไร
นะครับทุกคนก็ กำลังสั่งเมนูกันนะครับ นี่
โอเค
นะครับออเดอร์แรกมาแล้ว
Noodle Romaine
ได้ครับปลาหมึกทอดครับผม
House Romaine
ได้หนึ่ง
yeah
เมนูแล้ว
What is
เอาละครับออเดอร์แรกก็หมดไปแล้วนะครับมาออเดอร์ที่สองมาแล้วครับ
เหมือนกันครับเหมือนกัน
Eggplant
Stop eggplant on.
Eggplant eggplant
ใกล้ๆเลยพี่ยนต์
เอาเลยจัดไปเลยลุง เดี๋ยวสั่งใหม่หมดก็สั่งใหม่ ตอนนี้เราก็ นะครับ กำลัง กินแอปกันอยู่นะครับ นี่มะเขือชุบแป้งทอด
โอเคมา eggplant อ๋อไม่กิน eggplant
อันนี้เป็นเป็ดครับเป็ด เป็ดกับหมูอ๋อหมูกะ
อันนั้น pork
อ๋อหมู
barbecue pork ไหม rib rib เหรอ อร่อยไหม
ขอตะเกียบเขาได้ยัง ชิมบาร์บีคิว อีกรอบหนึ่ง
เอาอีกไหม
อืม
จืดหน่อย
แม่เข้าไปใกล้ๆแล้วหก
ชอบสเต็กร้อนเนี่ยเอาไว้จิ้มตาแม่หรือไงนะ เนี่ย เส้นมันเหนียว คนหนึ่งกินเส้นคนหนึ่งกินข้าว
อืม อีกคนดื่มแต่น้ำ
กินข้าวไม่กินเส้น
เหรอ
อืม
กินเส้นไม่กินข้าว
ครับทุกคนก็อิ่มกันแล้วนะครับ
ร้านเดียว
รู้สึกว่า
ปูดรอยอะไรไปให้ร้าน
น่าจะใส่กล่องกลับบ้านก่อน
ของเราเป็นชื่อนั่นเป็นชื่อโบนัส เนี่ยเนี่ย
ตอนนี้เช็คบิลแล้วนะครับนี่
บิลเนี้ยเป็นชื่อโบนัสใช่ไหมเวลาเป็นอะไรอะ
เอาข้าวเอาข้าวพัดให้ ให้ เอาละครับตอนนี้ ตอนนี้ถึงเวลาที่จ่ายตังค์แล้วนะครับ คนละ หนึ่งพันบาทนะครับเนี่ย หมดคนละหนึ่งพันบาทอเมริกันแชร์เห็นไหมนี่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 จ่ายไปจ่ายไป นี่
ด้วยอันนี้ด้วย
ไปปุ้ยไป ไม่ได้ไม่ได้ลุงอยู่ในคลิปแล้ว คาเมล่าครับ เอ คาเมล่าครับ ซียะ นั่นแหละครับ นี่อเมริกันแชร์จริงๆนะครับเนี่ย ตกคนละ คนละหนึ่งพันบาทนะครับ
พี่วันมันไม่มีเงินทอนอ่ะ ใส่ให้แล้วใส่ให้แล้ว
นี่ไงนี่ไงเอาเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ย เอาแบงค์ซิปมามามาอันมาให้ปาคิมัน แบงค์ซิปมา บอกแบงค์ซิปมาให้ปาคิมตะวัน ตะวัน
หมี
บอกของปาคิมตะวัน มาได้ตังค์อีก อ่า นี่ครับค่าเสียหาย ตกคนละเท่าไหร่นะเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะคนละหนึ่งพันเหรอ
ประมาณเจ็ดพัน
โต๊ะนี้นะเจ็ดพันแล้วนะ
เจ็ดพันกว่าเอาอีก
โอ้โหเป็นลมเลย ไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่นใจเย็นสบายใจ
อยากอยากกินมื้อละหมื่นไหมไปนิวยอร์กกันแน่นอน
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ล่ำลาบรรยากาศนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณป้าเกม ขอบคุณครับ คลิปนี้ปิดไปก่อนนะครับ ลุง ลุงเมก thank you นะ bye bye อาทุกคน bye bye คลิปนะครับ bye bye ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye bye ให้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อาหารวันนี้อร่อยมากครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ YONJUNG Channel นะครับ